ครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลงOne OS กันนะครับ โอเค เดี๋ยว จะใช้เป็น OTG ในการลงนะครับ ซึ่ง ผมได้ไปทำการลงรอมแล้วมันวนลูปหน้าโลโก้นะครับ ก็ ไม่สามารถเข้าไปที่ ระบบแล้วเจอ ไฟล์ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถ ย้ายไฟล์จากคอมพิวเตอร์นะครับ เข้ามาใน ตัวเครื่องได้นะครับ ก็ต้องใช้ OTG นั่นเองนะครับ เสียบ OTG แล้วนะครับ ก็ นี่ครับ เจอไฟล์แล้วนะครับ ก็ OTG ตัวนี้นะครับ ต่อจาก Flash Drive นะครับ ขั้นแรกนะครับให้ wipe นะครับ Advanced Wipe นะครับ Dalvik Data นะครับ wipe ไป wipe เสร็จแล้วนะครับ ก็ มา flash ROM ได้เลยนะครับ เป็น One OS ตัวนี้นะครับ Poco F3 นะครับ เป็น อันนี้เป็น ตัวที่ ยังไม่เสถียรนะครับ ก็คืออัปเดต เป็นยังไง ยังไม่เสถียรนะครับ ไม่ใช่ stable นะครับ โอเค wipe ไปเลย นี่ครับ One OS นะครับ ก็ มีเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้รอมตัวนี้เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ยอดฮิตเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัวนี้จะเอามาลองใช้งานสัก1อาทิตย์ดูก่อนนะครับ ว่ามันโอเคไหมนะครับ ก็ใครอยากปรึกษาปัญหาเรื่อง ลงรอมนะครับนู่นนี่นั่นก็ทัก Fanpage ได้เลยนะครับ ลิงก์ Fanpage ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็กดจิ้มเข้ามาก็กดทักมาได้เลยนะครับ ก็อันไหนผมตอบได้เดี๋ยวผมก็ช่วยตอบให้นะครับ ก็อันนี้รอมันติดตั้งนะครับ ก็คือถ้ามันเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้เรากดตรงนี้นะ
อะไรไม่ได้ปิดอย่ามั่ว
พูดไปพูดกับทำไม
พูดได้
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ แฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ มา wipe แล้วก็ format data นะครับ ก็คือต้อง format ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะ บาง ROM ที่ไม่ต้อง format ก็ผมแนะนำให้ format นะครับ เพราะว่า จะเจอบั๊กน้อยที่สุดนะครับ ก็กด reboot ได้เลยนะ รอมันเปิดเครื่องนะครับ โอเคครับผม เปิดขึ้นมาก็ <coughs> เจอ ไม่ตอบสนองนะครับ ไม่อะไรเนี่ยบทบัญญัติคืออะไรไม่รู้ครับ ไม่ตอบสนอง โอเคครับ ภาษาไทย โอเค มาไทยนะครับ เลือกซิม คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้มันน่าจะบอกแล้วนะ ข้อมูลนะครับ ซิมไหนเปิดเน็ตนะครับ ของผมเป็นซิม2นะครับ เพิ่มเครือข่ายนะครับWi-Fi ครับ มีปกตินะ 5G นะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอมันเตรียมมือถือเตรียมนู่นเตรียมนี่ก่อนนะครับ โอเค ไม่คัดลอกนะครับ เดี๋ยวมาดู ความลื่นไหลกันนะครับ ก็ ถ้าใครใช้ Poco Launcher เนี่ยนะครับ ของเดิมเลยนะครับ ก็คือมันแบบมันกระตุกนะครับ นะครับ ความลื่นไหลนะครับ การสัมผัสนู่นนี่นั่นนะครับ คือมันรู้ได้เลยครับว่ามันกระตุก เดี๋ยวลองมาใช้ของ ตัวนี้ดูนะครับ ผมจะเอาเป็นแบบคลาสสิกนะครับ ก็ท่าทางครับ โอเค นะครับตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ปัดขึ้นไป ตัวนี้นะครับนี่เป็น One OS Beta นะครับ สามารถกด เช็คได้นะครับว่าอัปเดตตอนไหนนะ โอเค ไม่ตอบสนองอีกแล้วนะครับ ก็ดูเอานะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ OS Setting นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะ ก็มาดูตรงนี้ครับ เป็น One OS แล้วนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับ Redmi K40 นะครับ RAM นู่นนี่นั่น อ่ะ บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เหมือน MIUI เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาปรับ ตรงนี้ครับนี่ คือสามารถปรับ 90 เฮิร์ตซ์ได้นะครับ ก็คือลด อัตราการกินแบตนะครับ ถ้า 120 ก็ ลื่นนะครับ นี้ โอเคนะครับ ถือว่าลื่นไหมก็ ดีกว่า Poco Launcher นะครับ จิ้งจกร้องเลยนะครับ ดีกว่า Poco Launcher นะครับ ก็ จะดูได้ยังไงนะครับ ว่าใช้ Poco Launcher ก็เนี่ยกดดูตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า Poco Launcher นะ แต่ตัวนี้มันเป็นของ One OS นะครับ ครอบทับด้วยMIUI อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่ายังไงนะ เนี่ยครับ สามารถปรับ ได้เยอะนะครับ มี ตัวนี้ให้เล่นนะครับ นี่ สามารถ นะครับ เปิดนู่นเปิดนี่ได้นะครับ ลองมาเล่นดูนะครับ สำหรับ One OS ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ สามารถ ปรับ performance ได้นะครับ กด นี่ครับ กดดู เหมือนทำให้เครื่องแรงขึ้นหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะ แต่ มันน่าจะดึงประสิทธิภาพมานะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็ผมขอปรับเป็น balance ก่อนนะ นี่ก็ประหยัดแบตนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค แต่ผมจะใช้เป็น balance นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยอ๋อเอาไว้ เคลียร์ cache นะครับ อะไรพวกนี้นะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ทีม นะครับ ทีมก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ bug นะ ทีมของMIUI ก็สามารถใช้งานได้นะครับ Edit ค้างครับอันนี้ หรือกดไม่ได้ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น Super Wallpaper นะครับ นี่ก็จะมี Wallpaper ของ ตัววันด้วยนะครับ ก็เท่ดีนะครับ โอเค เลือกเป็นตัวนี้ กด Apply นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็รอม F3 ผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้เป็นเครื่องหลักนะครับ ก็เลยอาจจะไม่เปลี่ยนบ่อยนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ UI อะไรต่างๆนะครับ มือถือนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย นะฮะ นี่ครับ เลือกได้โทรซิมไหนนะ โอเค ข้อความครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หน้าต่างลอยก็ใช้งานได้นะครับ หน้าต่างลอย ตัวนี้เดี๋ยวผมดูมันมีเกมแทโบติดมาให้ไหม ก็มีนะครับ มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ก็ มาดูนะครับว่า เดี๋ยวต้องเพิ่มเกมก่อน ไม่มีเกมให้เพิ่มอีก อันนี้ก็ปรับเป็นแนวนอนนะครับ เป็นแนวนอนแล้วก็กดเข้าไปนะ เกม Space นะครับ ก็ เนี่ยปรับ ประสิทธิภาพนะครับ เพิ่มอะไรเนี่ยเครือข่าย 5G อะไรนู่นนี่นั่น เยอะแยะเลยครับ ลองมาเล่นกันดูนะครับ สำหรับรอมนี้นะครับ มีลูกเล่นอะไรต่างๆให้เล่นเยอะนะครับ แต่ไม่ถึงเยอะมากนะ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ โอ้ยาวมากแล้วนะครับ ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ